สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็วันนี้นะครับมาอยู่ด้วยกันอีกแล้วนะครับกับการอัปเดตนะสำหรับเกม Onmyoji นะครับ ก็วันนี้มีอัปเดตหลาย ๆ อย่างนะครับ ที่ค่อนข้างที่จะโอเคพอสมควรนะครับกับการอัปเดตรอบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวอัปเดตแรกนะครับ มันมีอะไรกันบ้างนะครับ ก็อันดับแรกนะครับก็เป็นกิจกรรมหน้ากากนะครับเนาะตัวกิจกรรมนี้นะครับ มันก็มีเอาไว้เล่นนะครับแลกของนู่นนั่นนี่นะครับ เดี๋ยวตัวกิจกรรมเดี๋ยวผมจะทำเป็นคลิปแยกอีกคลิปหนึ่งละกันเนาะ แล้วก็ อีกอันหนึ่งนะครับที่อัปเดตเข้ามานะครับ แล้วก็ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับ คือข่าวลับครับ เจ้าตัวข่าวลับ MOBA นะครับ ก็อัปเดตเข้ามาให้เราได้ไปเล่นเก็บของกันนู่นนั่นนี่ได้แล้วนะครับเนาะดารุมะดงดารุมะดำสกง skin ยันอะไรพวกเนี้ยนะครับ ก็เดี๋ยวทีมของข่าวลับ เดี๋ยวผมก็จะทำแยกเป็นอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะ มันจะได้ไม่ต้องรวมกันมั่วนะครับ โอเคนะ แล้วก็ มี part ใหม่เข้ามานะครับสำหรับอัปเดตรอบนี้นะ จะเป็นตัว skin โอนิกิริ SP นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะสวยพอสมควรนะครับ ใครที่ชอบเจ้าตัวโอนิ SP อยู่แล้วนะครับ ก็ไม่ควรพลาด skin นี้นะสำหรับ part ประจำ รอบนี้นะครับ แล้วก็ มันก็จะมีเพิ่มลงเพิ่มเหรียญนะครับ อันนี้ก็บ้านๆไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับ ตัว ไอกิจกรรมตัวนี้นะครับ เพิ่มเหรียญนะนิดหน่อย แล้วก็ มีการอัปเดตนะครับ สำหรับในส่วนของ Draft Duel นะครับ มันเพิ่มเจ้าตัวของไทชะนะครับอาชูล่าแล้วก็ตัวหุ่นไลกานะครับ ลงมาใน draft แล้วนะครับ แล้วก็สามารถมาหยิบจับใช้สอยเจ้าตัวพวกนี้ใน Draft Duel ได้แล้วนะครับ ก็ตรงนี้ก็ลองไปเล่นกันดูนะครับ น่าจะโอเคพอสมควรนะ ความรู้สึกผมนะครับ stack 3 ตัวที่ลงมาเข้ามาใหม่ อาชูล่าอาจจะ stack กลางๆนะ ความรู้สึกผมอะ เวลาคุณเล่นมันจะเห็นกราฟอะคุณจะเห็นกราฟ stack ค่า stack อะไรไหม อาชูล่าผมว่าน่าจะกลางๆ ไทชะ อันเนี้ยถ้าเกิด skill 2มันควบคุมอะแต่มันเป็น bot เล่นกับ bot ไง bot เล่นกับ bot อะ ผมว่า skill 2ไทชะบางทีมันก็อาจจะ ไม่ได้จะแบบมีประสิทธิภาพสูงอะไรขนาดนั้นนะครับ อันนี้ก็ต้องรอดูนะครับว่าถ้าเกิดไทชะมาอยู่ใน draft แล้ว skill 2มันจะไปควบคุมไหมนะครับ หรือพอไทชะอยู่ใน draft แล้วไทชะจะใช้แต่ skill 3นะครับ อันนี้ก็ต้องรอดูเนาะ เพราะว่าเหมือนในตัวยูกิ SP อ่ะ ยูกิ SP ตอนอยู่ใน draft มันไม่กด skill 2นะครับ มันกดแต่ skill 3อันนี้ไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดไทชะอยู่ใน draft แล้วไทชะจะกด skill 2ด้วยหรือเปล่านะครับ ก็ต้องรอดูเนาะ เพราะว่าต่อให้กดแล้วนะครับ กดแล้วเสร็จ bot มันเล่น bot มันจะทำยังไงต่อนะครับ อันนี้ก็ต้องรอดูนะครับว่า ตัวของระบบเขาจะทำมายังไงนะ อีกตัวหนึ่งก็เป็นตัวหุ่นไลกานะครับ ก็น่าจะเสก skill 3อย่างเดียวนู่นนั่นนี่นะครับ ต่อมานะครับ เป็นอัปเดตที่ค่อนข้างที่จะน่าสนใจพอสมควรนะครับ เป็นการแก้บั๊กตัวมิตามะเมโลนะครับ ตัวไอ้มิตามะเนี่ยนะครับ ผมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับ เกี่ยวกับตัวมิตามะของมันนะครับ ซึ่งไอตอนที่ผมทำอ่ะ ผมก็ตังหงิดใจอยู่แล้วมิตามะเนี่ย คือ ถ้าตอนนั้นอ่ะ ตอนที่มันยังไม่อัปเดตนะครับ คลิปเก่าอ่ะ คือพอมันโดนพิษของพวกแม่งูอะไรพวกเนี้ยนะครับ แล้วมิตามะมันไม่ทำงานเว้ย แต่ทีเนี้ยพอมีการอัปเดตนะครับ เหมือนไอ้รอบนู้นน่ะมันเป็นบั๊กนะครับ ตอนนี้ก็คือทำงานเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะไป test ให้ดู คือ ก่อนหน้านี้มันไม่ทำงานเว้ย ถ้าเกิดใครเคยดูคลิป คลิปเก่าๆนะครับ คลิปเก่าของผมอะนะครับ ก็คือเมื่อก่อนเนี้ยนะครับ มันโดนพิษแล้วมันจะไม่มีการล้าง debuff ใดๆเกิดขึ้นนะครับ แต่ตอนนี้มันอัปเดตเข้ามานะครับ มันแก้ไขตรงส่วนนั้นออกไปนะครับ มิตามะตัวนี้นะครับ ก็เลยกลายเป็น มิตามะที่โอเคขึ้นกว่าเดิมนะครับ โอเคขึ้นกว่าเดิมเยอะเลย
貴様も愛に狂うがいい。
โอเคนะครับ ถึง turn เจ้าตัวพระจันทร์นะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดเป็นเมื่อก่อนนะครับ มันกด skill 3นะครับ หรือถ้าเกิดมันขยับอะไรก็แล้วแต่นะครับ แล้วมันโดนพิษเนี่ย มันจะไม่มีการล้าง debuff อะไรออกนะครับ แต่ว่าพอมันอัปเดตเข้ามาใหม่ปุ๊บ คุณจะสังเกตว่าต่อให้มันโดนพิษแม่งูนะครับ มันก็ยังล้าง debuff ออกได้อยู่ดีนะครับ
私は何だってできるのだ。あら、
เห็นปะ
良い度胸じゃない。
มันล้าง debuff นะครับ อันนี้ก็เป็นการอัปเดตที่โอเคนะครับตอนก่อนหน้านี้ผมก็ตังหงิดใจอยู่แล้ว คือแบบ เฮ้ย มึงโดน damage แต่มึงไม่ล้าง debuff มิตามะมันจะกากไปหน่อยหรือเปล่า <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะ ก็อัปเดตนี้เข้ามาก็โอเคนะครับ ทำให้ปัญหาตรงนี้ก็ เคลียร์กันไปนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ ก็เป็นอัปเดตที่มีประโยชน์มากๆ อีกอัปเดตหนึ่งนะครับ คือการแลกเปลี่ยนนะครับ เศษแบบออฟไลน์ได้แล้วนะครับคือเมื่อก่อนเนี้ยถ้าเกิดคุณอยากจะแลกเศษกับใครสักคนในกิลด์ใช่ไหม แล้วคุณมากดแลกนะครับ ถ้าเกิดเขาออฟไลน์อยู่คุณไม่สามารถแลกได้นะครับ ต่อให้เขาจะเปิดให้แลกนะครับ ถ้าเกิดเจ้าตัวไอ้คนที่เปิดให้แลกเนี่ยมันออฟไลน์ใช่ปะคุณมากดปุ๊บอ่ะคุณกดแลกไม่ได้นะครับ แต่อัปเดตรอบนี้มันสามารถแลกแบบออฟไลน์ได้แล้วนะครับ เพราะว่า รู้สึกว่าเขาน่าจะรู้ตัวเองพอสมควรนะครับว่าเฮ้ยกูเนี่ยทำระบบให้มึงสามารถแลกเปลี่ยนเศษกันได้นะ แต่คือถ้ามึงไม่ออนไลน์มึงแลกเปลี่ยนไม่ได้นะ เพื่ออะไร <laughs> นะครับเขาก็เลยโอเคถ้ามันเป็นอย่างนี้เขาก็แก้ให้นะครับก็ดีครับดีเป็นอัปเดตที่ดีนะครับ มันจะได้ไม่ต้องแบบเฮียคือแบบคนที่เราจะแลกอยู่แม่งมันไม่ออนไลน์กูมากดอ่ะกดเท่าไหร่แม่งก็แลกไม่ได้แบบสมมุติอยากจะแลกตัวไออันโดนพีเนี่ยกด แบบ กดเท่าไหร่ก็กดไม่ได้นะครับแต่อันนี้คือผมแลกไปแล้วนะถ้าเกิดผมยังไม่แลกมันก็สามารถแลกได้เลยนะครับไม่ว่าไอเจ้าตัวของคน คนเนี้ยนะครับเขาจะออนไลน์หรือออฟไลน์นะครับมันก็กดแลกได้ก็คือเป็นการอัปเดตที่ดีพอสมควรเลยนะครับแล้วก็ ที่เหลือนะครับก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับก็เป็นการแก้บั๊กนะครับการอัปเดตเสริมระบบนู่นนั่นนี่นะครับก็น่าจะไม่มีอะไรว้าวนะครับก็อัปเดตรอบนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับที่สามารถจับต้องได้นะครับแล้วก็สามารถ รู้สึกได้นะครับที่เหลือก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับอัปเดตแก้บั๊กนะครับแล้วก็อัปเดตตัวของระบบเกมให้มันดีขึ้นนู่นนั่นนี่นะครับเนาะก็อัปเดตสำหรับประจำ รอบนี้นะครับ patch นี้ก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเจอคลิปข่าวลับกับตัวคลิปกิจกรรมรอบต่อไปนะครับโอเคบ๊ายบายไปแล้วนะครับ